คลิปนี้เนาะแม่พิงกับสิพามาเดินชมวิวเมืองเก่าของเมืองNewmarket กันนะคะ ทุกคนคะเป็นเมืองเก่าที่โอ้โห ดำๆมองๆนะคะ เบิงถ่ายแอบถ่ายคลิปเพิ่นนะทุกคนนะนี่คือตู้ปันสุขนะ มีทั้งของกินวิวทิวทัศน์นะ ที่เห็นอยู่นี่นะจังไดทุกคนวินทงวินเทจเนี่ยจักหน่อยนะคะ ก็คล้ายๆกันกับเมืองNewmarket Old Town Newmarket บ่ไกลบ่ไกลจากเมืองของToronto ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน Meabaan Canada มาแล้วค่ะ มาจ้ามาจ้าขยับเข้ามาจ้าคลิปนี้เนาะแม่พิงกับสิพามาเดินชมวิวเมืองเก่าของเมืองNewmarket กันนะคะ ทุกคนคะเป็นเมืองเก่าที่โอ้โห มีมาแล้วหลายร้อยปีนะทุกคนนะ <laughs> มีมาก่อนตั้งแต่เฮายังบ่ทันได้เกิดพุ่นละทุกคนค่ะจังไดเนาะเอาไปเบิ่งกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองNewmarket นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่บ่ไกลบ่ไกลจากเมืองToronto ปันใดนะคะ ขับรถก็ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ก็ถึงตัวเมืองของToronto ละจ้า ถ้าใครอยู่ฝั่งToronto เนาะกันนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ใครที่ไม่อยากจะอยู่ในตัวเมืองของToronto ก็สามารถที่จะย้ายมาอยู่แถวเมืองNewmarket Aurora เมืองคิง Richmond Hill Markham ก็ได้เด้อจ้าเด้อแต่แม่พิงนะคะ กับครอบครัวเนาะก็ได้ย้ายมาอยู่แถวเมืองNewmarket นะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าอีหยัง <laughs> ใกล้บริษัทของท่านประธานที่ทำงานอยู่ในแคนาดาจ้าอ่ะทุกคนเนาะอย่างที่บอกที่กล่าวนั่นละจ้ามาบัดที่นี้เย็บเข้ามา ไปเบิ่งกันค่ะว่าเมืองเก่าตะกอนตะกี้ตึกรามบ้านซองเพิ่นเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เอ็มอีกแล้วจ้าเพิ่นกับพาแม่พิง มาเดินชมวิวเมืองเก่าของเมืองNewmarket กันนะคะ ทุกคนค่ะต้องขอขอบคุณคุณแม่แอมไว้ณที่นี่ด้วยเด้อขอขอบคุณหลายๆจ้าทั้งถ่ายรูปเก็บภาพให้แม่พิงด้วยนะ ทุกคนนะเอาจ้าบัดที่นี้ไปเบิ่งกันนะคะ เป็นจังใดทุกคนนี่คือเป็นวิวบรรยากาศนะคะ ของเมืองNewmarket ตะเก้าตะกอนตะกี้นะคะ ตึกรามบ้านช่องเพิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะทุกคนนะ รวมถึงโบสถ์นะคะ ทุกคนคะโบสถ์เพิ่นก็งามงามนะคะ เบิ่งเอาทุกคน <laughs> นี่คือโบสถ์ค่ะ โบสถ์เนาะของศาสนาคริสต์นะคะ ทุกคนค่ะแม่พิงก็ไม่รู้ว่าเป็นนิกายอีหยังแน่เนาะทุกคนเนาะก็จะมีคาทอลิกมีอ่ะนั่นแหละทุกคน <laughs> แม่พิงก็อธิบายไม่ถูกนะคะในเรื่องของศาสนาเราก็จะไม่ก้าวล่วงนะทุกคนนะนั่นแหละค่ะไปเบิ่งกันต่อทุกคนค่ะ เราก็เดินมาถึงณจุดๆนี้ทุกคนแม่พิงอยากจะบอกว่าอ่ะนะคะ ตู้ปันสุขเพิ่นก็มีเด้อคือจังประเทศไทยเฮานะทุกคน <laughs> นี่แม่อ่ะแม่พิงก็มายืนดำๆมองๆนะคะ เบิงถ่ายแอบถ่ายคลิปเพิ่นนะทุกคนนะนี่คือตู้ปันสุขนะ มีทั้งของกินนะคะต่างๆ มากมายทุกคนผักสดผลไม้สดนะคะ อาหารนะคะ พวกพิซซ่าขนมปังทุกคนเบิงเอาแม่พิงก็มาแต่เช้านะคะสำหรับวันนี้ในเช้านี้ทุกคนเบิงเอาจ้ะ เป็นจังไดทุกคน คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่าแม่พิงอยากจะไปยืนต่อแถวรับของฟรีกับเพิ่นบ่ทุกคนจังได <laughs> นะคะ ในใจก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่งนะทุกคนนะเบิ่งเอาบรรยากาศจ้ากฎของการรับของฟรีในตู้นี้นะทุกคนนะ คุณแม่แอมก็ได้เล่าให้แม่พิงฟังว่า คนที่ยืนต่อแถวนะคะ ข้างหน้าเฮานะคะ เขาจะเอาไปกี่ชิ้นก็ได้นะคะ จนกว่าจะพอค่ะทุกคนค่ะนั่นแหละนะคะ ทุกคนคนต่อไปก็หยิบนะคะ คือกันจ้านะคะ เพิ่นก็เอาจนกว่าเพิ่นสิพอใจนะทุกคนนั่นแหละนะคะ แต่คนที่จะเอาของมาฝากไว้ในตู้ปันสุขนะคะ นั่นก็คือว่า จะต้องไม่แกะอะไรเลยสักอย่างนะทุกคนนะคือพร้อมที่จะเอามาบริจาคนะทุกคนเนาะแล้วก็ยังบ่ทันได้หมดอายุนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะ ลองเบิ่งเด้อใครที่อยากจะมีใจจิตกุศลนะคะ อยากจะเอาอาหารนะคะ ไปไว้ในตู้ปันสุขนะคะ ก็ลองเบิ่งกันจ้า นั่นแหละทุกคนพอย่างไปย่างมาทุกคนเบิ่งวิวบรรยากาศโบสถ์อีกแล้วเจอโบสถ์อีกแล้วทุกคนค่ะ เบิ่งเอาวิวทิวทัศน์นะ ที่เห็นอยู่นี้นะทุกคนนะที่เป็นตึกสีน้ำตาลน้ำตาลนี้ก็คือเป็นไปรษณีย์เก่าเด้อจ้าเด้อเพิ่นได้ renovate ทำเป็นโรงแรมจ้ะตอนนี้นะคะกำลัง renovate ทำเป็นโรงแรมนะคะ ให้คนมาพักมาเดินเที่ยวนะคะ ที่เมืองNewmarket นะคะ เป็น Old Town ของเมืองNewmarket เด้อจ้าเด้อเบิ่งเอา ตึกรามบ้านซองเพิ่นกะจะออกแนวแบบ จังไดทุกคนวินทงวินเทจเนี่ยจักหน่อยนะคะ ก็คล้ายๆกันกับเมืองมอนทรีออลนะคะแม่พิงก็เคยพาไปเที่ยวแล้วนะคะ ในครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ปีที่ผ่านมากับทุกคนค่ะนั่นแหละไปย้อนเบิ่งได้นะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ เมืองNewmarket Old Town Newmarket แห่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะตั้งแต่แม่พิงย้ายมานะแม่พิงก็อยากจะบอกความลับแหน่จักหน่อยนะทุกคนนะตั้งแต่ มาอยู่นี่ก็เพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรกนี่แหละทุกคนค่ะ คือมาเดินเที่ยวเด้อแต่ว่าถ้าขับรถผ่านนี่ก็คือเคยขับรถผ่านอยู่จ้านะคะ แต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้มาเดินเที่ยวชมนะคะ ตึกรามบ้านซองนะคะ เมืองNewmarket จ้าเถื่อทุกคน อันนี้เว้าความสัตย์ความจริงความซื่อเด้อทุกคนเด้อ <laughs> นี่แหละจ้ามีโอกาสนะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บวิวนะคะ บรรยากาศเมืองเก่าให้เบิ่งกันทุกคนเป็นจังใดนะคะ ใครอยู่เมืองไหนก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อ <laughs> ไปเดินเที่ยว เมืองเก่าเมืองที่เฮาย้ายมาอยู่ในแคนาดากันลองเบิ่งทุกคน เพราะว่าอะไรเราก็จะได้ดูวิถีชีวิตนะคะ ของเพิ่นนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนเก่ากี้นะทุกคนค่ะก็ย่างไปย่างมาทุกคนรู้สึกคอแห้งหิวน้ำกันนะคะ เราก็มาปะแหมกับร้านนี้ทุกคนจ้า The Face Tea Shop เพิ่นว่าจังสันเด้เนาะก็อ่านตามชื่อร้านเพิ่นเด้อทุกคนค่ะนี่ค่ะ เราก็มาอุดหนุนนะคะอุดหนุนสินค้าเพิ่นนะคะ เป็นชานมนะคะกาแฟนะคะ ชาเชอร์แล้วก็ น้ำผลไม้ต่างๆนะทุกคนนะนั่นแหละทุกคน ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เอ็มด้วยเด้อที่เลี้ยงน้ำนะคะนำเป็นชานะคะ เป็นชามะนาวของที่นี่นะทุกคน <laughs> นั่นแหละนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่แอมด้วยนะคะ ที่เลี้ยงชามะนาวแม่พิงด้วยค่ะทุกคนค่ะ ในระหว่างรอนะคะ ในระหว่างรอเพื่อนทำให้นะทุกคนนะ ก็นี่แหละค่ะยางส้มนะคะภายในร้านของเพิ่นทุกคนค่ะก็มาปะแหมกับอ้ายคนนี้ทุกคนจังได้ให้ทายว่าใครทุกคนจ้าใครทายถูกทุกคนเบิ่งเอาหน้าเพิ่นล้อรอนะ เห็นป่ะจ้าใครทายถูกทุกคนเป็นดาราจีนคนหนึ่งนะคะ นั่นแหละ โอ้ยสมัยตะกี้เพิ่นขึ้นหน้าตาดีเลยทุกคนค่ะรอเนาะจังได้ <laughs> ใครรู้บ้างคอมเมนต์ใต้คลิปแม่พิงได้เด้อจ้าเด้อนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวแม่พิงจะส่งของขวัญไปให้นะทุกคนนะ <laughs> นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านเพิ่นนะคะ ใครที่อยากจะนั่งดื่มชากาแฟนะคะ ในร้านเพิ่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะ take away ก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละนะคะ จากนั้นเพิ่นก็ได้ทำให้เฮาเสร็จแล้ว แล้วเราก็นี่แหละค่ะ <laughs> ย่างดื่มกันต่อไปนะทุกคนนะ ชมบรรยากาศแล้วก็ตรงจุดนี้ทุกคนแม่พิงยังไม่เคยมาเลยสักทีทุกคนค่ะ จุดนี้ค่ะ เพื่อนก็จะมีลานกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้ประชาชนในเมืองนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ด้วยนะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของ summer เนาะเพื่อนก็มีเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำพุนะทุกคนค่ะอยู่ตรงลานนี้ค่ะ ทุกคนนี่เห็นบ่ จังได้ทุกคน เมืองนี้ก็น่าอยู่มากนะจริงๆ ถ้าเป็นฤดูหนาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานไอซ์สเก็ตนะคะ คุณแม่แอมว่าจังซันนะทุกคนนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้าถึงฤดูหนาวเดี๋ยวแม่พิงสิพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน <laughs> นั่นแหละต้องชวนคุณแม่แอมมาอีกทีหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะ รวมถึงอันนี้เห็นบอมีตู้บริจาคด้วยนะทุกคนค่ะ บริจาคอะไรต่างๆ พวกเสื้อผ้ารองเท้านะคะ กับบริจาคได้นะคะ ตรงตู้เมื่อกี้ได้เลยนะทุกคนนะอ่ะคลิปนี้แม่พิงก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะทุกคนเนาะผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงเด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า สำหรับอากาศในช่วงนี้ในแคนาดานะจ๊ะอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วนะจ๊ะบางมื้อกับพายุเข้านะบางมื้อกับฝนตกหนัก บางมื้อกับลมแห้งนะคะ บางวันก็โอ้โหทั้งแดดออกฝนตกสลับกันทุกคน <laughs> บอกบ่ถือคือกันนะคะ ใครที่อยู่ในแคนาดากะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะคะ แล้วก็ฝากถึงคนที่อยู่ในเมืองไทยน้ำเด้อจ้าเด้อเนาะเมืองไทยบ้านเฮาก็เริ่มฝนตกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันน้ำเด้อจ้าเด้อนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะแม่พิงก็ ได้เอาบรรยากาศเมืองเก่านะคะ มาสู่เบิงนะคะสำหรับเมืองNewmarket Old Town Newmarket จ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือใครอยากมาท่องเที่ยวเมืองNewmarketกะนั่นแหละค่ะ หรือว่าเมืองใกล้เคียงนะคะ <laughs> อยากจะมาย่างชมวิวนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ตึกรามบ้านช่องอันเก่าแก่ของเมืองNewmarketก็เชิญได้เลยเด้อทุกคนเด้อหรือใครที่ผ่านมาแถวเมืองNewmarketนะคะ ก็ทักแม่พิงกันได้เลยจ้านะคะสำหรับใครที่อยู่ในแคนาดาได้จ้าเด้อ หรือว่าใครที่มีแผนอยากจะมาเที่ยวแคนาดากะลองเบิงกันจ้าวางแผนกันดีๆนะทุกคนนะก็แนะนำหลายเมืองนะคะ เมืองของแคนาดานะคะ แต่ละเมืองก็คือสวยงามนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะคะ ทั้งโซนของแวนคูเวอร์แล้วก็โตรอนโตเนาะคลิปนี้แค่นี้เด้อทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ